สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งสวนครัวครับ สวนครัวหลังบ้านครับพี่น้อง เบิ่งกันเลยครับพี่น้อง บักพริกพวมกำลังเกิดครับพี่น้อง เกิดกำลังออกหน่วยครับ กำลังงามครับพี่น้อง ผักปลอดสารครับพี่น้อง บ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ อันนี้ต้นบักหุ่งครับพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังสิใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นบักหุ่งสายพันธุ์บ้านๆ ธรรมดานะครับ แล้วก็ต่อมานี่แม่นต้นบักเขือครับพี่น้อง บักเขือคืนนะครับ ครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในนะครับ นี่เป็นเข้าไปทางใน มาเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องว่าสิมีหยังแหน่ครับ อันนี้ว่านนะครับ พี่น้อง เป็นว่าน ว่านพัดสลีกนะครับ ฟากมานี่แม่นว่านหางแข้ ว่านหางจระเข้ <laughs> นี่ก็สิแม่นต้นกล้วยครับพี่น้อง ก็สิมี ส่วนมากก็สิปลูกกล้วยไว้หลายต้นอยู่พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง ครับ เป็นป่ากล้วยครับ เป็นสวนครัวน้อยๆ นะครับ หลังบ้านครับพี่น้อง นี่ว่านหางจระเข้พันธุ์น้อยนะครับ ส่วนนี่เป็นว่านหางจระเข้พันธุ์ใหญ่ครับพี่น้อง ฟากมานี่ก็สิแม่นข้างบักโตนนะครับ ก็มาสำรวจเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมีหน่วยบ่นะครับ จะหมุนเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เข้ามาในนี่แล้วส่วนมากสิเป็นทางใต้พื้นจั่งซี้เป็นผักอีเลิศนะครับ พี่น้อง ใบชะพลูนะครับ นี่ ส่วนมากสิเป็นกล้วยแหละครับ พี่น้อง กล้วย เป็นป่ากล้วยนะครับ นี่ก็ป่าผักอีเลิศ อันนี้นะครับ เป็นป่าดอกกระเจียวครับ พี่น้อง เป็นต้นกระเจียวนะครับ ผมเอามาจากโคกมาปลูกนะครับ คาดว่าปีหน้าก็คงสิได้ผลผลิตเนาะครับ คงสิเกิดดอกเกิดหน่อนะครับ สำหรับต้นกระเจียวครับพี่น้อง เอามาจากโคกเอามาปลูกไว้ครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นผักอีเลิศนะครับ หลายครับ ใบชะพลูครับ เป็นป่าผักอีเลิศเลยครับพี่น้อง หลายครับ กับกล้วยครับ เป็น สวนครัวนะครับ หลังบ้านนะครับ เป็นน้อยๆ นะครับ พื้นที่น้อยๆ นะครับ สำหรับไว้ถ้าปลูกผักปลูกหยังนะครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับพี่น้อง ก็เลยปล่อยให้ฮก <laughs> ก็บ่แม่นฮกหยังดอกครับพี่น้อง ป่าผักอีเลิศ <laughs> แผ่ดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง ผักอีเลิศนะครับ ครับพี่น้องย่างมาเบิ่งทางพี้ครับ โอ้ กล้วยนะครับพี่น้อง กล้วยใหญ่นะครับ กล้วย แต่ว่ากล้วยสายพันธุ์อิหยังผมก็บ่จักคือกันนะครับ แต่กล้วยบ้านๆ เฮาล่ะครับพี่น้อง ต้นใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่สูง กล้วยหมู่นี่ ทางนี้จะแม่น มาเบิ่งทางพี้ครับพี่น้อง อันนี้หมากโตนครับ เครือหมากกระโตน สำรวจเบิ่งว่าสิมีหน่วยบ่ ครับพี่น้อง สวนก็บ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง เป็นพื้นที่น้อยๆ ครับพี่น้อง พื้นที่หลังบ้านครับ แล้วก็ไปถ้าปลูกของอยู่ของกินนิดๆ น้อยๆ นะครับพี่น้อง มาสำรวจเบิ่งครับพี่น้อง เป็นหน่วยบ่ โอ้ พุ้นนะครับพี่น้อง หน่วย เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วครับ หน่วยหนึ่งครับ หมากกระโตน <laughs> หมากกระโตนนะครับ หน่วยหนึ่งครับ กำลังใหญ่ครับพี่น้อง ครับ แกงใส่ไก่บ้าน โอ้ย เข้ากันปานหยังครับพี่น้อง โตน มีอีกบ่ครับ เห็นแล้วหน่วยหนึ่ง สำหรับหมากกระโตนพุ่มนี่ ข้างนี่นะครับ <laughs> แต่ก่อนนะครับ ก็ลงพวกผักกาดผักหยังนะครับ บัดนี้มันบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดครับพี่น้อง ก็เลยปล่อยไปเลยครับ ก็เลยหาแนวมาปลูกมาฝังไว้นะครับ เป็นบักโตนนะครับ ส่วนผักอีเลิศจั่งซี้ก็มาปลูกแต่โดนแล้วล่ะครับพี่น้อง เขาก็เป็นพืชที่ยั่งยืนเนาะครับ สำหรับผักอีเลิศนะครับ แม่นสิแห้งสิแล้งปานใดเขาก็ทนได้นะครับ สำหรับผักอีเลิศนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ทนแดดทนฝนได้ดีนะครับ สำหรับผักอีเลิศนะครับ ภาคกลางก็สิว่าใบชะพลูนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องแวะเวียนชมสวนครัวหลังบ้านครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ